สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมที่ 31 ประจำเช้าวันจันทร์ที่ 17 เมษายนกันหน่อยดีกว่า เริ่มกันที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดเปิดบ้านเสมอกับอาร์เซนอลไป 2-2 เกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลนำไปก่อน 2-0 ด้วยนะจากกาเบรียลเชซุสกับมาตินโอเดกาแต่ว่าเจ้าบ้านก็ไล่ตีเสมอได้จากจุดโทษของซาอิดเบลมากับยาลอดโบเว่นครับโดยที่เกมนี้เนี่ยอาร์เซนอลได้ลูกจุดโทษฮะแต่ว่าบุกโยซาก้ายิงไม่เข้าส่วนอีกคู่หนึ่งนอตติงแฮมฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้กับแมนยูไป 0-2 ทีมเยือนได้ประตูจากแอนโทนีแล้วก็เดโกดาโล นั่นก็เลยทำให้ตารางคะแนนในตอนนี้เนี่ยจ่าฝูงยังเป็นอาร์เซนอลครับเก็บเพิ่มเป็น 74 คะแนนนำหน้าแมนซิตี้อยู่ 70 คะแนนแต่ว่าเตะมากกว่า 1 นัดก็ถือว่าแอบกดดันพอสมควรเลยทีเดียวส่วนแมนยูก็ขยับมาอยู่ที่ 3 ครับเก็บเพิ่มเป็น 59 คะแนนทิ้งอันดับ 4 อย่างนิวคาสเซิลไป 3 คะแนนด้วยกันในขณะที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดก็อยู่อันดับที่ 15 มี 31 ส่วนนอตติงแฮมฟอเรสต์ยังอยู่อันดับที่ 18 ในโซนตกชั้นมี 27 คะแนน ไปกันที่ดาวซัลโวล่าสุดก็ยังคงเป็นเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ซัดไป 32 ประตู และเดี๋ยวส่งท้ายกันที่โปรแกรมนัดต่อไปครับคืน Monday Night ครับคือวันจันทร์นี้ก็จะมีอีกหนึ่งคู่ลีดส์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลตอนตี 2แล้วก็เกมนัดถัดไปนัดที่ 32 ครับคือวันศุกร์มีอาร์เซนอลเปิดบ้านเจอกับเซาท์แฮมป์ตันวันเสาร์ที่ 22 เมษายนก็จะมีฟูลแลมเปิดบ้านเจอกับลีดส์เบรนท์ฟอร์ดพบแอสตันวิลล่าคริสตัลพาเลซเจอเอเวอร์ตันเลสเตอร์เปิดบ้านเจอวูฟแล้วก็ลิเวอร์พูลเจอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ส่วนวันอาทิตย์ที่ 23 เมษายนมีบอร์นมัธเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมแล้วก็นิวคาสเซิลพบกับสเปอร์